ธรรมสวัสดีเพื่อน mybb นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีทำประกาศตัวอักษรวิ่งนะครับ ตัวหนังสือวิ่งจากขวาไปซ้ายนะครับ เข้ามาเปิดที่หน้าเว็บบอร์ดนะครับ อันนี้ผมเลือกธีมเป็น Butterfly ไปจัดการระบบนะครับ Index ตรงนี้ผมวางอันนี้ไว้ก่อนแล้วนะครับ วางสไลด์วิ่ง ถ้าวิ่งอันเดียวกันมันดูตาลายไม่สวย ผมก็จะจัดอันดับมาไว้ล่างแฟนเพจนะครับ มาไว้ที่แฟนเพจ Facebook ตัวนี้ ผมมาวางด้านล่างนี้เลยนะครับก็คือวางใต้ตัวโค้ด header ตัวนี้นะครับ ผมวางตรงนี้ <coughs> refresh นะครับ เพราะถ้าวางตรงนี้มันจะวิ่งคู่กันมันดูยังไงลายตาให้แยก อีกวิธีหนึ่งก็คือสับเอาตัวบนมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ ตัวสไลด์แล้วก็เอาตัวประกาศนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะวางตรงไหน ทีมอื่นก็ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ต้องวางตัวนี้โค้ดตัวนี้ท่านต้องไปแก้ลิงก์นะครับ ลิงก์แล้วก็รูปภาพไอคอนนะครับ เพื่อให้มันตรงกับเว็บของท่าน เราก็จะได้ตัวอักษรวิ่งก็ดูสวยดีขึ้นมา ปรับแต่งหน้าเว็บของเราก็อันนี้ก็จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ ธรรมะสวัสดีครับ ขอมีความสุขกับการใช้เว็บบอร์ด mybb นะครับ